โลสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการทดสอบชุดเครื่องเสียง4คูณ4และมอนิเตอร์ 2 ใบ เครื่องปรุงก็จะมี power Pro Euro ขับเบสข้างละ 2 4 ใบ แล้วก็ power ขับกลางแหลมมอนิเตอร์ 4 Channel Pro Euro รุ่น FP 10,000 Q คอร์ส mix EQ และไมค์ลอยพกพา ยี่ห้อ MBV เสียงหนาใส่ซิป <coughs> วันนี้ลูกค้าให้มาเช็คระบบเสียงกลางแจ้ง เอาไว้ร้องคาราโอเกะในบ้านเล่นๆนะคะ ซื้อขนาดนี้ ชุด8คูณ8ราคาไม่แพง ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่ร้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง Roongroj หรือเดนบางบ่อ เบอร์โทร 0894563804 ยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคาร ใครที่อยากฟังเครื่องเสียงสามารถมาทดสอบทดลองฟังเสียงได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ พ่อค้าใจดี มีน้ำเย็นๆให้ดื่ม โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ